แอนชิลีร่ำไห้เปิดใจถูกบูลลี่หุ่นรุนแรงจนสภาพจิตใจย่ำแย่เป็นสาวงามที่ถูกบูลลี่เรื่องหุ่นอย่างแอนชิลี สกอตเคมิส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2564 ซึ่งที่ผ่านมาเธอถูกวิจารณ์เรื่องหุ่นมาโดยตลอดจนกระทั่งล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาผ่านทางช่อง YouTube อั๋นภูวนาถในเทปที่มีชื่อว่านั่งคุย Live Special EP #RealSizeBeauty หรือ Real Size Bullying เมื่อน้ำหนักเราไปหนักที่หัวคนอื่นโดยมีบางช่วงบางตอนของเธอได้เปิดใจว่าแอนโดนหนักมา2แบบมีแบบตั้งใจต่อว่าและคนที่เข้ามาคอมเมนต์อาจคิดว่าแอนไม่เห็นแต่แอนเห็นถามว่าจะตอบโต้ไหมก็ถ้าจำเป็นคือมันเจ็บแล้วพูดไม่ได้คนที่ถูกบูลลี่บ่อยๆมันก็ไม่โอเคที่เลือกตอบคอมเมนต์นั้นเพราะรู้สึกเจ็บแอนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกและสภาพจิตใจของแอนไม่โอเคแล้วต่อมาแอนก็เริ่มร้องไห้พร้อมบอกว่าการที่แอนรณรงค์เรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับเวทีนางงามแอนอยากไปสุดทางมากๆถ้าแอนทำสำเร็จมันจะเปลี่ยนแอนคิดว่าถ้าแอนมงแอนจะเปลี่ยนคำว่า Real Size Beauty ได้แต่เราไม่เข้ารอบทั้งที่เราตั้งใจมากส่วนข่าว Miss USA 2019 ที่กระโดดตึกสูงเสียชีวิตเมื่อไม่กี่วันก่อนแอนว่าเกี่ยวคือแอนเป็นคนที่อ่อนไหวมากมันทำให้แอนสำนึกเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่เพราะเป็นเรื่องที่กระทบต่อชีวิตคนแอนเคยมีความเสี่ยงที่จะทำแบบ Miss USA แอนเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นแต่โชคดีที่แอนดึงตัวเองกลับมาได้เพราะครอบครัวกับคนที่รักขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ